ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เรามาเจอกันนะครับใน วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เอา ลืมเปลี่ยนชุดนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนชุดแป๊บเดียวนะครับ ครับมาแล้วนะครับชุด เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเรียนวิชาพละศึกษาก็ต้องแต่งชุดกีฬาหรือชุดพละอย่างนี้นะครับถึงจะเหมาะสม นะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ เกมและกีฬานั่นเองนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ของโรงเรียนบ้านอินทนิลทุกคนนะครับโดย พบกับครูอัซมิงนะครับในวันนี้เป็นครูผู้สอนนะครับ งั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันต่อนั้นนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ ที่จะสอนนักเรียนจริงๆในวันนี้ก็คือเรื่องนี้ครับ นี่นะครับนี่คืออุปกรณ์อะไรครับ กีฬานั่นเองนะครับวันนี้จะสอนในเรื่องของ กีฬานะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์อย่างนี้คือกีฬาอะไรครับ ตะกร้อนั่นเองนะครับกีฬาตะกร้อแต่สำหรับวันนี้นะครับครูจะสอนในเรื่องของ กีฬานะครับซึ่งกีฬาแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับคือกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้านนะครับ อันวันนี้จะพาไปรู้จักกับกีฬาสากลก่อนละกันนะครับ ครับสำหรับกีฬาสากลก็คือเป็นกีฬาที่ นะครับ ชาวโลกเนี่ยเขาเล่นกันทั่วโลกเลยเขาเล่นกันหมดนะครับเขาเรียกว่ากีฬาสากล นะครับ ส่วนกีฬาพื้นบ้านก็คือเล่นเฉพาะภายในประเทศนั้นๆนะครับที่จะพานักเรียนไปรู้จักกับ กีฬาสากลนะครับว่ามีกีฬาอะไรบ้างครับที่เขาเล่นกันนะครับบอกแล้วเมื่อกี้ว่ากีฬาสากลก็คือเป็นกีฬาที่ เขาเล่นกันทั่วโลกเขาเล่นกันหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นเซปักตะกร้อนี่เป็นกีฬาสากลไหมครับ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าตะกร้อเนี่ย เล่นกันไม่ไม่ครบทั่วประเทศทีนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียเขาไม่เล่นกันนะครับนั้นตะกร้อไม่ใช่กีฬาสากลนะครับ จะเป็นกีฬาพื้นบ้านนั้นวันนี้จะพาไปรู้จักกับกีฬาสากลนั่นเองว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกัน อย่างที่หนึ่ง นะครับอ่านี่คือ นะครับอันนี้ก็คือเป็นกีฬา อะไรครับ ฟุตบอลนั่นเองนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยเล่นกันทั่วทั่วโลกเขาเล่นกันหมดเลยนะครับนั้นฟุตบอลก็คือเป็นกีฬาสากลนั่นเองนะครับต่อไปครับ นี่ครับนี่คือกีฬาอะไรครับ อ่านี่คือ นะครับกีฬาบาสเกตบอลนะครับเพราะว่าบาสเกตบอลก็ มีการเล่นกันทั่วประเทศเลยนะครับก็เล่นกัน มีในกีฬาโอลิมปิกด้วยฟุตบอลก็มีกีฬาโอลิมปิกที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะครับ ต่อไปครับอย่างที่สามครับ อ่าเป็นไงครับนี่คือกีฬาอะไรครับ วอลเลย์บอลนะครับอ่านี่คือกีฬาวอลเลย์บอลเพราะว่า วอลเลย์บอลเนี่ยมีทั้งชายและหญิงนะครับซึ่งมีการเล่นกันทั่วโลกเขาเล่นกันหมดเลยนะครับทั่วประเทศเขาเล่นกันนะครับ อย่างที่สี่ครับต่อไปครับอย่างที่สี่ เป็นไงครับนี่คือกีฬาอะไรครับ กอล์ฟนั่นเองนะครับอ่านี่คือกีฬากอล์ฟนะครับกอล์ฟก็เขาเล่นกันทั่วโลกเลยนะครับเขาเล่นกันหมดนะครับนั่นกอล์ฟก็ถือว่าเป็นกีฬา สากลนะครับ อย่างต่อไปครับ นี่นะครับนี่คือกีฬาอะไรครับ กีฬา ว่ายน้ำนั่นเองนะครับ อ่านี่คือกีฬาว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำก็เล่นกันทั่วโลกเลยนะครับ อ่าเขาเล่นกันหมดนะครับเพราะว่าว่ายน้ำเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาสากลเหมือนกันนะครับอย่างต่อไปครับกีฬาอย่างต่อไป นี่นะครับกีฬาอะไรครับ รู้จักไหมครับนี่คือกีฬาอะไรครับ อ่าเทควันโดนะครับเทควันโดนี่ล่าสุดเลยนะครับกีฬา โอลิมปิกนะครับล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งประเทศไทยนะครับได้เหรียญทองมาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นกีฬาเทควันโดเนี่ยนะครับเป็นกีฬา สากลนั่นเองเพราะว่ากีฬาประเภทนี้เล่นกันทั่วโลกเขาเล่นกันหมดเลย นะครับ อย่างต่อไปครับกีฬาอย่างต่อไป นี่ครับนี่คือกีฬาอะไรครับ แฮนด์บอลนั่นเองนะครับแฮนด์บอลเขาก็เล่นกันทั่วโลกเขาเล่นกันหมดประเทศไทยก็เล่น นะครับแฮนด์บอลนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่ต้องเล่นกับมือ นะครับแล้วก็ใช้ยิงประตูกับมือเหมือนกันนั้นแฮนด์บอลก็เป็นกีฬา สากลนั่นเองนะครับต่อไปครับอย่างที่ต่อไปครับ อ่าเป็นไงครับ กีฬาอะไรครับที่เห็นอยู่นี่นะครับกีฬาอะไร แบดมินตันนั่นเองนะครับนี่แบดมินตันนะครับ ก็เล่นกันทั่วโลกเขาเล่นกันเหมือนกันเล่นกันหมด นะครับนั้นแบดมินตันก็เป็นกีฬา สากลนั่นเอง นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากรู้เพราะว่ากีฬาสากลนี่มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันถ้าวันนี้ครูเสนอไปทั้งหมดก็คงไม่ต้องใช้เวลานานนะครับอัน ยกขอยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้านักเรียนอยากรู้ว่ามีกีฬาอะไรบ้างเดี๋ยวดู นะเดี๋ยวดูตามคลิปที่ครูจะ ลงท้ายๆนะครับท้ายๆคาบนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามทาง YouTube แล้วกันนะครับว่ากีฬาสากลมีกีฬาอะไรบ้างนะครับมีกีฬาอะไรอีกที่ครูมิงยังไม่ได้นำเสนอไปนะครับงั้นวันนี้ขอยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะครับ ครับต่อไปครับเรียนเสร็จแล้วก็ต้องทำงานนะครับต้องทำใบงานนะครับเพื่อทดสอบความรู้นะครับว่ามีความรู้แค่ไหนนะครับที่ได้ศึกษามาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งใบงานวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมดังนี้ครับ มาแล้วครับนี่ครับอย่างที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ สมุดนั่นเองนะครับให้นักเรียนเตรียมสมุดสุขศึกษาและพลศึกษาขึ้นมาหนึ่งเล่ม นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เปิดข้างในนะครับนักเรียนก็เขียนแบบนี้ครับ กีฬาสากล นะครับประเภทประเภทของกีฬาสากล ได้แก่อะไรบ้างนะครับนักเรียนก็เรียงที่ครูบอกเมื่อกี้หนึ่งฟุตบอลสองวอลเลย์อะไรก็ว่าไปเอาให้เยอะที่สุดที่นักเรียนรู้จักนะครับกีฬาเฉพาะกีฬาสากลนะครับกีฬาอื่นไม่เอา นะครับกีฬาพื้นบ้านอะไรไม่เอาเอาเฉพาะกีฬาสากลก่อนนะครับว่า มีกีฬาอะไรบ้างนะครับเอาให้เยอะที่สุดที่นักเรียนรู้จักก็เขียนมาเลยนะครับในสมุด เล่มนี้ นะครับส่วนข้อสองนะครับเขียนประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นกีฬานะครับ ได้อะไรบ้างจากที่เราออกกำลังกายเล่นกีฬา นะนะครับเรียนเขียนออกมาเป็นข้อๆเลยนะครับหนึ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงสองทำให้รู้จักผู้คนนะครับก็ว่าไปนะครับเขียนประโยชน์ออกมาให้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมเองก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้าต่อนะครับวิชาอะไรก็ ต้องตามนะครับเพราะว่ามีคลิปดีๆให้ชมกันทุกสัปดาห์นะครับเพราะว่าโรงเรียนบ้านอินทนิลของเราเนี่ยนะครับ เรียนอย่างอื่นคงไม่ได้นะครับเพราะว่า ผู้ปกครองนักเรียนไม่สะดวกที่จะเรียนทาง สอนสดนะครับเขาต้องใช้วิธีสอนทางคลิป วิดีโอ นะครับ ก็ ในช่วงโควิด สิบเก้า อย่างนี้ก็ต้องอดทนนะครับนะลูกนะต้องอดทนนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับครูเองก็อยากจะสอนที่โรงเรียนนะครับไม่อยากจะสอนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงโควิด สิบเก้า เอาตัวเองให้รอดเป็นยอดดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับเพราะว่าโควิดระบาดหนักเลยนะครับเสียชีวิตทุกวันเลยนะครับดังนั้นช่วงนี้อยู่บ้านทำใบงานที่บ้านดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็ชมคลิปที่ครูสอนแต่ละวิชา นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะเข้าไปด้วยกันนะครับเดี๋ยว คงไม่นานนะครับก็คงจะได้เรียนที่โรงเรียนตามปกตินะครับช่วงนี้ นะสู้ๆนะครับ งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วครับบ๊ายบาย